ว่าที่เจ้าสาว ดา เอ็นโดรฟิน ถูกแฟนหนุ่มเดนนิส แรปเปอร์ดังคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว เปิดตัวคบหาดูใจกันไปเมื่อช่วงปลายปี 63 ที่ผ่านมาสำหรับนักร้องสาวเสียงทรงพลัง ดาเอ็นโดรฟิน ที่ตอนนี้ไม่โสดแล้วนะคะ หลังมีแรปเปอร์หนุ่มชื่อดัง เดนนิสไทคูน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในวงการฮิปฮอปมาดูใจ และล่าสุดสาวดาก็ต้องเปลี่ยนสถานะอีกครั้งตัดสินใจ say yes เมื่อหนุ่มเดนนิสคุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานในค่ำคืนฉลองวันเกิดของสาวดาครบวัย 35 ปีพอดิบพอดี เรียกได้ว่าปีนี้นอกจากจะได้อายุเพิ่มขึ้นมาอีก1ปีแล้ว ยังได้ว่าที่สามีเพิ่มอีกด้วยล่ะค่ะ อย่างไรทีมงาน ninenews ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ